คู่เลข 38 83 คู่เลขลมพายุฉายานี้มีที่มาที่ไปอย่างไร เรามาดูกันนะครับ พบกับช่อง Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านนะครับ กับผมชัยชาญกล้ามงคลนะครับกันอีกเช่นเคยนะครับ คู่เลขนี้เป็นการรวมตัวกันของเลขธาตุลม 2 ตัวนะครับ ก็คือเลขลม3นะครับ เป็นความรวดเร็วนะครับ แตกหักนะครับหัวแข็งนะครับ ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร กับเลขลม8ลมราหู ลมแห่งความมอมเมา ชอบทางอบายมุขทุกชนิด ใจนักเลง ไม่กลัวอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ชอบเสี่ยงนะครับ เสี่ยงเป็นชีวิตจิตใจเป็นเรื่องปกติเลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อเอามารวมกันจึงมีความหมายถึงการพร้อมทำลายทุกสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า อยู่ข้างหน้า ดั่งลมพายุ ที่พร้อมที่จะหอบทุกสิ่งไปกับสายลมนั่นเอง ผลต่อ เรื่องความรักของคู่เลข 38 83 เป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ คู่เลขนี้ไม่เหมาะกับเรื่องของความรักเรื่องเลิฟๆเลย ก็เพราะว่าเป็นคู่เลขแห่งความรุนแรง ชอบการแตกหักมากกว่าการถนอมน้ำใจนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับชีวิตของความรักเรื่องเลิฟๆเนี่ย จึงมีปัญหาบ่อยๆกระทบกระทั่งกันบ่อยๆสำหรับคู่เลขนี้ ยิ่งรักยิ่งทะเลาะนะครับ แล้วมันจะมีความสุขไปได้อย่างไรกันนะครับ ก็เหมือนกับว่าการควบคุมนะครับ เลขแห่งพายุลูกนี้ คู่นี้ จึงเป็นอะไรที่ยากมากๆเช่นเดียวกับที่จะประคับประคองนะครับ ความรักให้คงอยู่ต่อไป เป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญเลยทีเดียวนะครับ ผลต่อนะครับเรื่องของการเงินของคู่เลข 38 และ 83 นะครับ เลขลมพายุแบบนี้ เรื่องเก็บเงินให้อยู่มันเป็นเรื่องยากมาก ใช้ออกไปมันง่ายดายกว่าเยอะเลยนะครับ ความยุ่งเหยิงในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นตลอดเวลา ทั้งในเรื่องของการเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ และในเรื่องของการถูกหักหลัง เรื่องเงิน แบบเจอแต่เรื่องลบๆอยู่บ่อยๆ จนน่าเบื่อ ทำนองนั้นมาดูผลต่อเรื่องของการงานกันบ้างสำหรับคู่เลข 38 และ 83 คู่เลขลมพายุ การทำงานนะครับจะมีปัญหาและอุปสรรคเยอะ ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งเลขแห่งปัญหาโดยแท้ก็ว่าได้นะครับสำหรับคู่เลขนี้นะครับ ฉะนั้นนะครับสรุปแล้วนะครับทางให้ดีนะครับ ไม่ควรจะใช้คู่เลขนี้เป็นดีที่สุด 38 83 ต้องห้ามกากบาทไว้เลยนะครับ อย่ายุ่งนะครับ ก็จบนะครับคู่เลข 38 83 คู่เลขแห่งลมพายุ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ